เอ้ย โอเคค่ะ วันนี้นะ วันนี้นะคะเราก็จะมา <coughs> แข่งขันนะคะ ระหว่างทีม UNiT กับทีมสลันนะคะ ในรายการ Born to be นะคะ ซีซั่นหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราจะเชิญ ผู้เข้าแข่งขันเข้าห้องนะคะ โอเค <coughs> เดี๋ยวพอบ่ายนะคะ ก็จะเริ่มการแข่งขันได้เลย ตอนนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันกำลังเข้ามาในห้องแล้วนะคะ ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นทีม Saranya FC นะคะ สารยานหรือสาร จำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็อีกฝั่งนึงนะคะ จะเป็นทีม UNiT นะคะ หัวหน้าทีมของฝั่งด้านซ้ายนะคะ คือ รธีภัทรนะคะ แล้วก็หัวหน้าทีมของฝั่งขวานะคะ คือ ซีรอม เขาอ่านเป็นไทย อ่านเป็นภาษาอังกฤษอะนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ทางฝั่งซ้ายนะคะ กำลังรออีกหนึ่งคน เดี๋ยวเราบอกก่อนนะคะ โอเค ทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะคะ ไป นี่เรามาดูการเลือกตัวของทั้งสองฝั่งกันนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะแอดก็จะเป็นอ่าบัตเตอร์ไฟนะคะ carry ก็จะเป็นไวโอเลตนะคะ fighter เลือกใช้ลิโป้นะคะแท้งนะคะเลือกใช้แทนแล้วก็ mage เลือกใช้อ่ามังกะกะนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ mage จะเป็นอ่ากิซี่นะคะ tank sup ก็จะเป็นช้างนะคะ tank sup ในโหมด sup เหมือนกันก็จะ อ่าเป็นลัมเบอร์นะคะ แล้วก็ carry ก็จะเป็นไวโอเลตแล้วก็ <coughs> assassin นะคะก็จะเป็นนาคอสนั่นเองนะคะ โอเคนะคะทุกคนกดพร้อมแล้วนะคะ ไป <coughs> อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะต้องขอโทษไว้นะตอนนี้ด้วย <coughs> อาจจะพากย์ไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็จะพยายามแล้วกันนะคะ อ้าว มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นจินน่ามาแทนนะคะ จินน่ามาแทนมังกังกะนะคะ <coughs> ตอนนี้รู้สึกมีคนใช้ช้างเยอะมากนะคะ เห็นตอนนี้เทรนช้างกำลังมากันเลยทีเดียว อันนี้จินน่าค่ะ จินน่าก็สามารถแก้เกมตัวนาคอสได้เหมือนกัน เพราะนาคอสเข้าประชิดตัวยากเหมือนกันนะคะสำหรับจินน่า เพราะว่าเวลาปล่อย ulti มันจะมีลูกประคำนะคะหมุนรอบตัว อ่าโอเคค่ะ มาแล้ว มาทั้งสองฝั่งนะคะ กำลังเคลื่อนตัวออกมา อ้าว หลุดหรืออย่างไร สามคนแน่ อ่ะมาแล้วค่ะ มาแล้ว บัตเตอร์ไฟถึงกับไปยืนเลนเลยทีเดียว หรือว่า อ่าบัตไม่ฟาร์มนะคะ ให้ไวโอเลตฟาร์ม โอเค อ้าว จินน่า ยังไงเอ่ย โอเคมาแล้วค่ะ ไม่ระวังนิดเจ็บนะคะ โดนไปแล้วค่ะ บัตเตอร์ฟลายของเรา รอดไม่รอด รอดไม่รอด ไม่รอดค่ะ บัตเตอร์ฟลายยืนเลนเหรอ น่าจะ น่าจะออกคอน อืม อ่ะเรามาดูกันออกคอน อ่ะเราไปดูเลนบนกันใหม่ อืม เลนกลาง เราไปดูเลนบนกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นลัมเบอร์นะคะ กับแทนอยู่ข้างบน ตอนนี้ล่างเยอะมาก อืม ยังไงอะยังไง ได้อยู่ ตอนนี้นะคะ เงิน เงินฝั่งทางด้านขวานะคะ มากกว่าประมาณ สองร้อยป่ะ สาม อ๋อ ตอนนี้ อืม สามร้อย สี่ร้อย ฝั่งเงินทางด้านขวาเยอะกว่านะคะ ตอนนี้เก๊ๆกังๆกับมังกร ตามจริงน่าจะให้จินน่ายืนกลางหรือเปล่า แล้วลิโป้มาช่วยข้างล่าง อันนี้ความคิดนะ ความคิดของแอด ความคิดของนี่เอง <laughs> ตอนนี้มังกรก็เกิดมาจะสามนาทีแล้วนะคะ ยัง ยังไม่มี ฝั่งไหนนะคะ ได้มังกรไป ไวโอเลตฟาร์มเหรอ หมื่นสามกับนาคอสฝั่งนู้นหมื่นเจ็ด เมื่อกี้ไวโอเลตไปเสียเวลากับการยืนเลนเนาะ มันก็เลยแบบว่าทำให้ อ่า เงินช้ากว่านะคะ ตอนนี้ลิปโป้ ลิปโป้เงินนำนะคะ ทางฝั่งด้านซ้าย โห เงินห่างกันแล้วอะ ตอนนี้กำลัง โอ้ มังกร มังกร เป็นของฝั่งด้านซ้ายนะคะ ได้มังกรไป โอ้ ได้ทั้งเล็กได้ทั้งใหญ่เลยฮะ มังกรสองตัวนะคะ มังกรใหญ่กับมังกรเล็ก ทางด้าน UNiT ได้ไป ตอนนี้สกอร์นะคะ สองสองเท่ากัน แต่ว่าเงินฝั่งด้านซ้ายจะมากกว่าเงินฝั่งด้าน เอ้ย ด้านขวาจะมากกว่านะคะ ฝั่งด้าน UNiT โอ้ ลัมเบอร์กับนาคอนนะคะ เงินเท่ากันเลย สูสีกันเลยเมื่อกี้ นะกำลังมารุมมาตุ้มกับมังกรน้อยอยู่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเคยเห็นบัตเตอร์ฟลายยืนเลนนะ เราต้องดู ดูว่าจะเล่นยังไงนะคะ หลุดหรือเปล่า แต่ก็เลือกแต่แรกนี่ไง ไม่เริ่มเริ่มมีความหลุดหรือเปล่า ถึงได้เอาบัตเตอร์ฟลายมาอะไรอย่างนี้ โดนมาแล้วค่ะ ป้อมล่างแตกไม่แตกยังไง ยังไม่แตกนะคะ ตอนนี้มังกร มังกรจะเป็นของใครได้ไป ได้ไปแล้วค่ะ มังกร โอ้โห มังกรสี่ตัวนี้ห่างเยอะเลยนะ เพราะว่ามังกร ไอ้นี่ใช่ไหม มังกรตัวหนึ่งอ่ะ มันแบ่งเงินให้ทีมคนละร้อยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ต้องยังไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนจะเสียเปรียบนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือป้อมก็เท่ากัน แต่มีแค่เงินที่ห่างกัน แล้วก็ ป้อม ฝั่งทางด้านซ้ายจะเลือดน้อยกว่านิดนึง แตกไปแล้วค่ะ ป้อมแรกนะคะ เป็นของฝั่งด้านซาลาซาลาซาลัญญา เอฟ ซี ได้ไปนะคะ ยังไงข้างบน ลิโป้ ลิโป้ อือหือ หือ รอด รอด รอดค่ะ ลิโป้รอด ให้ ทำดี ทำดี อันนี้จะมาป้อมกลางนะคะ ป้อมกลางแตกไปแล้วค่ะ ถือว่า สูสีแล้วนะ ถ้าป้อมแตกอย่างเงี้ย อืม ของเริ่มมาแล้วค่ะ เพราะว่านี่ก็เจ็ดนาทีแล้ว เจ็ดแปดนาทีแล้ว ตอนนี้มังกรเกิดแล้วค่ะ เราจะมาดูว่ามังกรตัวที่หก ไอ้ตัวที่สามใครจะได้ไป มังกรใหญ่ มาแล้วค่ะ ออมังกร ยังไงคะ ช้าง ไม่ได้นะคะ ช้างจะมาลาด เงินห่างกันไม่เท่าไหร่อ่ะ หมื่นเจ็ดหมื่นแปด โอ้โห ป้อม <coughs> ยับเหมือนกันนะคะ ป้อม ถ้าไวโอเลตไปหลอยล่างสักสองสามทีนี้ป้อมล่างแตกเลยเนี่ย ตอนนี้ รู้สึกว่าจะพยายามดันกลางอยู่นะคะ ป้อมกลางแบบไล่คีปให้คีปขึ้นสูงๆ ฮาซี่นะคะ ลัมเบอร์ ยังไง ตึ้มเข้าไป นาคอส นาคอสตอนนี้เงิน สี่หมื่นเก้า โอ้ย นำเร็ว สกอร์ยังไงเอ่ย หนึ่งหนึ่งสาม ได้อยู่นะคะ กิซซี่นะคะ นี่เป็นหัวทีมนะ อืม ไวโอค่ะ โอเค ช้าง ช้างอยู่บนคู่กับลัมเบอร์เป็นเพื่อนซีกันหรือเปล่า <laughs> เฮียอันนี้ชัดชัย อ่ะ เป็นคนที่ เงินนำนะ <laughs> ในทีมนะคะ เป็น เป็น fighter ที่เงินนำนะ <laughs> ต่อมานะคะ เป็น assassin นะคะ wizard ตอนนี้ของ ของก็เริ่มมาแล้ว พุฒินาทนะคะ carry นะคะไวโอเลต อันนี้ carry มาในสายฟาร์มนะคะ อ้าว จีน่าของเราไปนอนกับพื้นทำไมลูก ลุกลุกลุก <laughs> จีน่าค่ะเป็น pisitpong นะคะ แล้วก็ละพีพันธ์นี้เป็นหัวหน้าทีมนะคะ เล่นแทน อืม สองศูนย์ศูนย์ ยังไงเขาไว้เลยรอดไม่รอด อ่ะไม่รอด พุฒินาทของเราไปซะแล้ว ตอนนี้นะคะ ฝั่งด้าน UNiT นะคะกำลังดันกลางนะคะ เพื่อให้ป้อมแตกอยู่ แตกไปแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะมาเอามังกรกันนะ มาเอามังกร ตอนนี้ป้อม กลางของฝั่งสรัญญาแตกไปแล้ว นี้ล่างก็พยายามจะเคลียร์ creep นะคะ เพื่อให้ creep ตัวเองขึ้นสูงๆ อืม อ้าขอโทษค่ะ เมื่อกี้ เกมนี้จะจบภายใน ยี่สิบ นาทีหรือเปล่า เรามาดูกัน ตอนนี้เงินของฝั่งด้าน UNiT นำนะคะ นำประมาณ สามพัน แล้วก็มังกรเล็กมังกรใหญ่ไปเจ็ดตัวแล้ว ฝั่งได้แค่ ฝั่งสรัญญาได้แค่ตัวหนึ่ง แล้วก็ป้อมสี่นะคะ ตอนนี้รู้สึกฝั่งทางด้าน UNiT พยายามออนะคะ ออกันไปแบบอยู่กันเป็นกลุ่มดีกว่านะคะ อืม เมดมาซับช้าไปนะคะ เพราะว่าคงจะ เคลียร์คีย์ไม่ขึ้นสูงๆอยู่ ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ อืม อยากจะออกไปปิดแชทจังเลย เดี๋ยวพลาดช็อต อันนี้ห้าดันคลิปล่างกันแล้ว ไอ้ดันป้อมล่างกันแล้วนะ แตกไปแล้วค่ะ ตอนนี้ป้อมเท่ากันแล้วค่ะ เงินนี้ห่างกันมากเลย หมื่นสาม หมื่นสี่นะคะ แตกไปแล้วค่ะ คงจะเอ็นบ้านแล้วค่ะต่อไป แต่เราอย่าเพิ่งตัดสินค่ะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร อาจจะมีอะไรพลิกล็อกก็ได้ แต่ฝั่ง UNiT ทำดีนะเมื่อกี้ที่ว่าอห้าคนอะไปด้วยกันหมดอะ ได้มังกรไปอีกแล้ว จะบอกว่ามังกรสำคัญมากนะ อืม สำหรับสามตัวแรกที่เริ่มเกมมาแล้วใครได้ไป มันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาเราได้ของมา เราก็จะรู้สึกแบบเหนือกว่าถูกปะเออ เพราะมังกรได้ทุกทุกทีมนะ เอ้ยได้ทุกในทีมได้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครตีไปได้ แล้วก็พวกคีปในป่านะคะ สามารถตีแล้วก็เพิ่มเลือดได้เหมือนกัน แต่อาจจะน้อยกว่ามังกรเล็กนะคะ ตอนนี้มาเอาคองแล้วค่ะ จะเอ็นบ้านกันแล้ว ตอนนี้มังกรไม่แน่ใจว่าจะเอาคองหรือเปล่า อ่าไม่เอา ตอนนี้ฝั่งทางด้านสรัญญากำลังกันบ้านนะคะ เดฟบ้านนะ จะมาดูกันว่า ฝั่งไหนจะพลิกล็อกกันได้นะคะ เพราะว่าเงินตอนนี้คือห่างกันมาก ห่างกันมากจริงๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
เกือบชน
ตอนนี้นาคอนะคะกำลังป้อมล่างอยู่ แตกไปแล้วค่ะ อันนี้เมื่อกี้เป็นของขวัญจากพี่ เย้ ห้ามให้ใครอ้อ โอ้ยดูเกมก่อนดูเกมก่อนอย่าเพิ่งดีใจ แย่แย่ อ่ะตอนนี้นะคะกำลังจะเอ็นบ้านแล้วนะคะ จะกันได้ไหม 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 คิดว่า ไม่ไหวค่ะ ไวโอเลตน่าจะไม่ไหว เกมนี้ค่ะเป็นของฝั่ง UNiT นะคะ ชนะไป ด้วยสกอร์ สิบหกต่อสี่ นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมกันนะคะ เหมียวอาจจะแบบพากย์ไม่เก่งพากย์ไม่ดีนะคะ อาจจะพูดมั่วไปบ้างนะคะ แต่รับรองว่าพูดต่อไปจะพยายาม อ่า ในการฝึกฝนในการพูดมากกว่านี้ แล้วก็ ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาดู ขอบคุณค่ะ